โอ้โห อะไรครับเนี่ย ปักควายหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงแล้วครับท่านผู้ชม
จะอ้อมไปทางนู้นก็ไม่ไหวไกลจัด
ไปไหนฝั่งนู้นนะ
ทางนู้นนะครับท่อนใหญ่ใหญ่
ไปยากนู้นอ่ะ
เอาไอ้ฟัง โอ้โห
ไม่บอกก็จะได้ติดรถมา
แม่แค่ขี่คนเดียวก็แย่แล้ว
ดูสกูปปี้เมียมา ติดล่มเมื่อกี้
ติดตรงไงงูนะโอ้โหทางยอดเลย โอเคถึงที่หมายแล้วครับเดี๋ยวเก็บตัวกันก่อน วันนี้ เยอะแยะเลย6 คัน โอเคครับนี่ก็ขึ้น ต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับเข้าหมายเรียบร้อยครับ ให้ดูหมายครับหมายสวยครับ แต่ไม่รู้จะมีปลาเข้าหรือเปล่า มากับ เงี่ยงพับครับ นี่เอาเงี่ยงพับมาเทส กับลูกดอกกับยาง14 มิล สีเหลือง เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะมีปลาเข้ามาหรือเปล่า แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ หัวเปิดกล้องไม่ได้ยิงแน่ละ ตัวสวยอยู่ แดงเลยอะ เนี่ย หัวพอกเอ้ย เอาแล้วเงียงพับติดดิน <laughs> นัดยาง14 มิลนะเนี่ย โอ้โหไม่ออกว่ะ มัดไว้ก่อนล่อมันด้วย ลูกดอกปักดินเลย โอเคครับ นี่ก็ลงจากต้นไม้แล้ว นั่งบนนู่น นั่งมาชั่วโมงแล้วไม่เจอปลาเลย เจอตัวเดียวนะที่ได้ที่ตัวประเดิมไม่ได้เปิดกล้องกลัวจะไม่ได้ยิง ต้องประเดิมเอาตัวแรกก่อน เดี๋ยวไปดูปลากัน ลูกดอกมันปักดิน นั่งเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงแล้วไม่มีปลาเข้ามาเลย นี่ครับ เงี่ยงพับ นะครับตัวปลา ไซส์ประมาณ 6-7 ขีด ไปเดี๋ยวรอดูตัวต่อไปย้ายหมายก่อน โดนครับ สายวิ่งแล้ว ไม่รู้กล้อง จับช็อตตอนยิงทันหรือเปล่า เดี๋ยวลงไปปลดปลาก่อนครับ ลูกดอกติด กลัวมันจะขัดด้วยปลา โดน โอเคครับ นี่ก็กลับถึงบ้านแล้วเรียบร้อยครับ ได้มา3แต้ม 4แต้มปิ้งกินไปตัวหนึ่งปิ้งกินข้าวมื้อกลางวันไปตัวหนึ่งแล้วก็ได้ปลานิลนี่2ตัวปลาช่อนตัวหนึ่งปลาช่อนไม่ได้ถ่ายครับ ถ้ากดถ่ายมันคงไม่ได้ยิงแน่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจ Facebook นะครับของผมนะครับ เป็นเพจเล็กๆนะครับ ขายลูกดอกยิงปลากับยางยิงปลานะครับ ลูกดอกจะมีแค่4มิลนะครับ ยางก็จะมีแค่13มิล14มิล15มิลสีดำนะครับ เป็นเพจเล็กๆนะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยอุดหนุน เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ค่าน้ำมันไปหาออกหมายมาให้นาๆได้รับชมอีกครับ ขอบคุณครับ